โอ้อันนี้แท้
อันนี้แท้
แท้ ได้อันนี้ได้ครับตอนแรกดูก้ำกึ่งอันนี้แท้
ได้ใช่ไหม
อ่ะ ได้ตังค์เกือบแสนนะมาถึงขอบคุณครับ happy เลยครับเอามาดูได้เลยครับ อันนี้เช่ามาเหรอ
ของคุณพ่อครับ
อ๋อ อันนี้ดูก็เข้าท่าดีนะครับต้องแกะดู
ต้องแกะดูใช่ไหม
ใช่มีโอกาสแท้
อ่ะเก็บ
โอ้นี่มีพระดี นี่หลวงปู่โต๊ะเนี่ย
หลวงพ่อโตวัดประดู่ฉิมพลี
อันนี้ต้องแกะดูนะครับ อันนี้อาจจะเก๊ได้ อันนี้อาจจะเก๊
ดูไหม ต้องแกะ
แต่ดูมีโอกาสแท้นะ
ก็ถ้าได้ก็หลายๆหมื่น
โอ้อันนี้แท้
อันนี้แท้80 ปีกรมตำรวจ
พระเนี่ยเขาอยู่มาสักหลักพันหลายๆพันถ้าจะขายแนะนำให้แกะทองและแยกขายอันนี้จะต้องแกะดู
ต้องแกะดูใช่ไหม
อันนี้อยู่ 20,000 บวกลบอันนี้ 40,000 บวกลบ 30,000 บวกลบ
30,000บวกลบคือไม่รวมเพชรนะ
เฉพาะ อันนี้คือตีราคาให้คือเฉพาะพระถ้าจะ
แล้วหลวงพ่อแดงนี่
หลวงพ่อแดงเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่
หลายๆหมื่น
หลายหมื่น
ใช่ครับ
ถึงแสนไหมฮะ
ไม่ถึง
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 ใช่ต้องดำๆเลยเป็นแสน
งั้นต้องแกะเลย
อ๋อ
แกะหมดเลยเหรอ
แกะอันนี้ก่อน
อันนี้ผมมองเฉพาะพระนะครับประมาณ 50,000 ถ้าจะขายต้องแกะดูทีโอ้เฮียนี่มีพระดีนะ
ประมาณ 50,000
อัน
เดี๋ยวใส่ท้ายเขาก็ได้ครับ
นี้ผมว่าเป็นเซียนพระมาเองแล้ว
แท้ ได้อันนี้ได้ครับตอนแรกดูก้ำกึ่งเสียดายตรงหน้าผากเขาท่านเขาแบบ
ได้ใช่ไหม
เป็นรอยสามเหลี่ยมนี้เลย
อันนี้เหรอฮะ
ใช่
แต่เป็นเดิมครับเหมือนเขาอาจจะรีดโลหะไม่ค่อยดี
ใช่
ก็คือเป็นเดิม
นี่แท้
อันนี้แม่ไหม
20,000ลองซื้อลองขายก่อนก็ได้อันเดียว เนาะ 20,000 อย่างนี้ผมไม่ขายกำไรหลักพันนะผมบอกก่อนแล้วแต่เฮียน่าจะขายก็ได้
ฮะ อ่าโอเคอ่ะลองอ่ะ
ผมเป็นคนชัดเจนนะ เป็น 20,000นะให้เป็นเงินสดนะครับ เป็นเงินสดอันนี้ทองช่างผมช่างขายผมได้นะไปขายร้านทองเดี๋ยวเขาจะหลอมนะ
ทอง ทองนี่เท่าไหร่ทอง
ผมคิดให้เลย อันนี้ไม่เป็นทองเปอร์เซ็นต์ต่ำ 2.8 เองเฮียเดี๋ยวขออนุญาตเฮียอันนี้รับตังค์ก่อน นับก่อนครับ
อันนี้เป็นค่าพระนะครับ
อันนี้เท่าไหร่กี่กรัม
4,000 กว่า 2.8
ของใคร
4,500 ครับ
อันนี้ผมซื้อทองต่างหาก 4,500 อ๋อเขาให้มาใช่ไหมครับมีคนให้เฮียมา
ครับ ให้อันนี้ก็ให้มา
เฮียได้เงินอื้อแล้วเนี่ย
อันนี้เฉพาะทองนะ 15,000
เหมือน
ใช่อันนี้พอทอง
เจ้าของร้านทองมาเอง
ไม่ใช่
อยู่ที่
อันนี้แท้ อ่ะ เดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตนะครับอันนี้ช่วยเฮียพอซื้อเท่าไหร่นะ
15,000
อันนี้ 15,000 เป็น
กับอันนี้ 4,500 เป็น
4,500
หมื่น
19,500
อันนี้ผมบอกอะไร 50,000 นะ
50,000นะเมื่อกี้น้องบอก
แต่มัน สนิมมันกินไปเยอะหน่อยขอบ
พอแกะมาแล้วมันไอ้นี่หน่อย
มองไม่เห็นขอบไง
อันนี้หลังเขาอ่อนเยอะไปหน่อย สักมันต้องไม่ถึง 50,000 แล้ว
พอแกะมาขอบเขาแบบมันมีรอยยุบเนี้ยเหมือนไปยิงมาหรือเปล่า เห็นไหมฮะอันนี้ถ้าเกิดว่าผมขอย่อลงมาหน่อยได้ไหมจาก 50,000เนาะ
ได้ครับ
มี500ป่ะ
เพราะว่าเราไม่เห็นขอบเมื่อกี้เอา
ได้ครับ ได้ได้
40,000 แล้วกันเนาะได้ไหม เอา 42,000 แล้วกันเนาะทีเดียวนะ
โอเคเอา42,000โอเคโอเค
อ่ะอันนี้ทองค่าทองก่อนนะครับ 19,500
ค่าทองอันนี้
โอเค
อันนั้นเท่าไหร่นะ
40,000 42,000
อันนี้ 2,000 ก่อนนะครับ
ได้ตังค์เกือบแสนนะมาถึงขอบคุณครับ happy เลยนะครับ happy เลยนะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
happy เลยนะครับ
ครับน้อง